พูดพี่น้องเอ้ยหอยจูบแม่ครับหลายครับหลายเนี่ยสั่นอยู่ครับพี่ต้องหอยเด้อพี่น้องเด้อโอ้โหปลาไหลสวยขึ้นแม่จับแม่จับแม่ชี้ขึ้นไปชี้ขึ้นไปโอ้โห จับไปเนี่ยพี่เจ้าโอ้ เอกมุนครับคนผู้ให้ครับพี่น้องครับโอ้ยปลาจูบได้ ขาวอากลากพี่น้องปลาไหลตัวนี้ปลาไหลปลาไหล มันก็จับอยู่มีฝีมือเลยวะ เอออยู่ซื้อหนาแข้งเล่าดิ <laughs> จะเป็นซื้อครับเพื่อนยกยาแข้งให้พ่อมันนี่ไหมใส่ปลาไหลเฮาไหนทางไหนเปิดบ้างกันนะโอ้
อ้ายหยังน่ะ
ได้หลายตัวเติมมันตัวนี้สวัสดีครับพี่น้องมาที่สองครับนี่
มาต่ออีพีนี่จ้ะ
มาต่ออีก EP หนึ่งครับพี่น้อง
อีกสาหนึ่งจ้ะ
ผู้เก็บปลากับหนาเดิมๆเหมือนเดิมแล้วพี่น้อง
<laughs> ผู้เก่าล่ะจ้ะ
ครับสวัสดีครับ แล้วบางส่วนจะต้องจับปลาเนี่ยปะนะ
ใครอยู่มีหุ่มอยู่
พุ่นเจ้าของกินน้ำแข็งรวยๆถ่ายพุ่น
พุ่นพุ่นเดี๋ยวเจ้าภาพเดี๋ยวภาพไปบ้างเจ้าภาพ
เจ้าภาพใหญ่ดูน้ำแข็งแล้ว
เป็นยังไงวิ่นแดดติเจ้าภาพ ฮ้อนฮ้อน <laughs> ไปใส่ลายเอกมลเฮา
ไปทางไหนวุ ลูกสวยอะไรหนีหรือทางไหนวะ
<laughs> บ่ได้ไล่หนีดอกแล้วมันเล่าลาเล่า
แอน
จับปลา
ไอ้ตัวมันกินเก่ามัดจานนึงผมว่ากัน
แมนแมนเราจับปลาดีตัว
ให้ลุ้นกันต่อไปครับพี่น้องสิได้ไลค์สิหน่อยซ้ำสามหน่วยว่าหันบ่พี่น้องลุ้นกันอีกยาวๆจักหน่อยครับ พี่น้องมานี่ครับ กำลังสิเริ่มบก ครับผมโอ้ขอบคุณหลายๆครับน้ำองุ่นครับพี่น้อง น้ำองุ่นน้ำองุ่นโอ้น้ำมันใหญ่บ่
องุ่นก็สีม่วงตัวเนาะ
องุ่นครับ นี่ผู้เฒ่าเช่าเล่ากำลังสิเผาปลาครับเผาปลาไปน้ำครับซ้ำน้ำบกเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดละ กดฝากกดไลค์กดแชร์ครับคนละแค่สองแชร์ครับพี่น้องเผาปลาคอใหญ่ครับผู้เฒ่าเช่าแล้วก็ดังไฟบึมบึมอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องซ้ำน้ำบกครับ
ใส่ไฟก็ได้กินดอกเนาะ
ฮะเผาเลยเผาเผาเผา พูดปลาคอใหญ่ครับพี่น้อง
บักหอยเพิ่นเบิ่งน้ำเนี่ย
โอ้หอยหลายสิช่วยโอ้หอยอันหอยจูบอ่ะ โอ้ยไปพี่น้องสิพาเบิ่งบักหอยครับคนละคนก็สิอยากเนาะอ้อมนี่โอ้ยว่ามันคักได้พี่น้อง ปวดหัวเบาตุ่มครับพี่น้องตาแม่งามครับ ลูก KF ครับลูกมัตตดอก็มีพะนะ เจ้า พูดพี่น้องเอ้ยหอยจูบแม่ครับหลายครับหลายเนี่ย เจ้า เป็นสั่นอยู่ครับพี่ต้องหอยเด้อพี่น้องเด้อ เจ้า โอ้ยจูบพี่น้องปลาซิวก็หลายครับโดดลงดุ้งเด้งๆอยู่ สันเอาหมดแดงสันใส่ว่ามันคักเลยพี่น้องหมุนปลาซิว พูดพี่น้อง พูดโดดลงๆอยู่ พี่น้องไปเบิ่งครับ โอ้ปลาซิวพี่น้อง ก่อน นะ หาได้ปลาซิวไปก้อยพระพี่น้อง ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่งลองเบิ่ง สูตรไอ้นุ่มสกลพะนะลองเบิ่งครับพี่น้อง
ที่ไหนวะล่ะ
เอาเด้ไว้ซื้อบ่ได้ที่มันสิเด่นเขาวิ่งเลยเด้
ฮะ
โตยกขึ้นไว้เบิ่งพวกน่ะ
มันสิเรียนเขาเล่นวะ
ยกไว้ ย้ำมาอีกย้ำมาอีก
ไหนใส่ตัวไหนอ่ะ
นั่นเห็นว่านั่นเข้าแล้วเข้าวะนั่นเห็นว่านั่น
โอ้
นั่น บ่ได้สอนยากยกขึ้นสูงๆมันสิออกเบิดเด้
โอ้มันรอดมันรอดได้เลย
<laughs> รอได้เอาสอนลองเบิ่งห้ามัน ไหน
ปล่อยมาซิวครับปล่อยมาซิว
เอา พี่น้องมึงนี่ที่ถือกว่าปลา อันมึงนี่บ่ถือก เอาเอิ้นน้องมากันน่ะน้องอยู่ทางไหนก่อน
เทไปเทปตามมาแล้วน้องนะ
เฮ้ยมาปล่อยปุ้ยเราได้พอนะ
นี่ไอ้มาเรียนสารคามแล้วเนี่ยมาไก่มึงแล้ว
มาเอิ้นมาเอิ้นมา พวกน่ะ
คันเบิ้งกันตามมาแล้วน้องนะ
โอเค หาน้ำก่อนนี่เฮาวิ่งไปตรงพุ่นเลย พวน ปลาซิวพี่น้องเอ้ยพวนน่ะ นะครับพี่น้องซ้ำสูครับกับแจมกับแจมเพิ่นว่าโอ้ฮ้อนได้ฮ้อนเด้อ ซ้ำน้ำบัวครับ พี่น้องครับกำลังเริ่มบัวครับสายปลาไหลก็มีครับแข้งไปน้ำพี่น้อง โอ้ยหายก็บุญ80,000พี่น้องมาเนี่ย เอาพ่อจับได้จับเลยแป๊บพ่อดับโอ้ย ปลาซิวพี่น้องเอ้ย ปลาคอครับอ่อนซ้อนซาครับพ่อพ่อพ่อโอ้โหปลาไหลสวยขึ้นแม่จับแม่จับแม่ซี่ขึ้นไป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 โอ้โห พี่น้องเอ้ยเอาพ่อน่ะเอาเอ้ยป่านี่ครับพี่น้องมานี่ แม่ปลาซิวครับขาวอากลาครับพี่น้อง ปลาซิว หวานก้อนสาดครับพี่น้องปลาซิวดึงดึงดังๆครับพี่น้อง เอาพวกน่ะ ปลานิ่นครับพี่น้องปลาคอปลาดุกนี่เนี่ยครับ คนก็มาปล่อยไปน้ำครับพี่น้องเพื่อได้กินต่อไปบุ้ยหาวครับปลานิ่นพวกน่ะบุ้ยปลาโซ่ปลาโซ่ปลาโซ่โอ้ยโซ่เถอะวะพวกน่ะพวกน่ะพวกน่ะนี่พี่น้อง เอา เอาแนวมาใส่น้ำบ่ล่ะ จับเลยจับเลย ตัวใดได้ก็จับไป เอามันพวกเราพวกโอ้โห พี่น้องเอ้ย พวกน่ะจับเอา ระวังแผงเด้อเพื่อนเอ้ย
ไปเจียงไปเนาะ ไม่ค่อยคุยยากกว่านะ
เอา ระวังแผงระวังแผง ระวังแผงปลานิ่น แผงอื่นมาย่านเด้อย่านถ้าแผงปลานิ่นนี่ละ เอาจับไปเนี่ยพี่เจ้า
ตีจะตากัน
โอ้โห เอกมุนครับคนผู้ให้ครับพี่น้อง
คนรอ
เอามาใส่เนี่ย
ที่
เอาถุงมาใส่แน่
เอกมลคนรอ
เอา จับไปครับพี่น้อง
ต่อ
โอ้ยบกไว้ครับมือนี้ครับเบิ้ลสองตาเลยเด้อพี่น้อง อ่ะมันหมาน้ำกันครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับที่สามมังน้อยครับพี่น้องคนละแชร์สองแชร์ คนจัดไปครับโอ้ย เพื่อน เอาไปเผาสู้กันกินครับพี่น้องเพื่อนมาแล้ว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  เอาปลาคอปลาดุกเข้ามาทางไหนเหมือนคือมีซีรีส์เลย เอาครับพี่น้อง เอา โอ้ยปลาซิวไหม หาเบิ้งหาเบิ้ง ปึ๊บไปทางพุ่นพี่น้องเป็นไงเพื่อนตัวใหญ่ปะเฮ้ยระวังแผงเด้อระวังแผงเด้อโอ้โห เพื่อนอะ ให้ข้อบุญ80,000พี่น้อง เอาจับเอาจับเอาเพื่อนอะเพี้ย
หลายครับ
โอ้เพื่อนอะปลาซิวมีหัวอากลากอยู่ เพื่อนอะพี่น้องโอ้ยขี้ต้ม
เต็มตาเลย
โอ้ มันยานมือบาดฉลาดตัวละปตักเอาอ่ะ เอามาลุงมาบอกหอยหลายเลยลุงช่วยหอยเต็มอยู่ เพื่อนเรา บูเรามักหอยครับพี่น้องประเภทหอยเราว่าเสียหมด หรือว่าหอยแข้งเราว่าหอยข้างก็เสียบเราว่าเพีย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 มาแล้วโอ้โห พี่น้องเอ้ย พวกน่ะแม่บักไงๆ จับไหมเพื่อนโอ้ยปากระวังว่ามันดิ้นเด้อ เนี่ย
มันกัด
โอ้ยซ้ำนี่ก็เอาเนาะโอ้
มันกัดมันกัด
ยพี่น้องเอ้ยเอามันหมานำกันครับพี่น้องมือนี้ ช่วงสงกรานต์ครับน้องลุงมาจากกรุงเทพครับบอกมาสาปลาไห่จัดไปทันทีครับ โอ้ยยุงเทียบดวนมานะ นี่แหละครับอาหารบ้านๆเฮาครับ เผากินก็เสียบเลยพวก เอา ระวังเด้อค่อยๆบายเด้อ
ปากติดปวด
เอ้ยปวดแล้วบ่มีถุงมือ เอา หมดไปหมดไป แผนกปลาไหลกระแทกแม่แผนกปลาไหล กำลังยืนสังเกตการณ์อยู่เห็นปะโอ้ย เอาหาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ไปแล้วจะได้เผาไป เปียงน้ำลงไปเปียงน้ำลงไป ปลาซิวไปขวานกัน ให้เพื่อนหลายตัวไป ปลาดุกปลาคอไปใส่หมดนี่เอิ้นขึ้นมาทำไม พี่น้องเอ้ยมาเด้อครับ จับปลาทำกันครับสาปลา ว่าอะไร โอ้ยปลาซิวไป ขาวอากลากพี่น้อง เอามาแดงสันใส่ เก็บเก็บเนี่ยพี่เก็บเก็บปล่อยปลาซิวเฮา โอ้หัวซองตบลบอยู่พุ่น ปลาซิวหลายครับอีหลีโตเงี้ยงาม เป้งน้ำลงอีกว่าเป้งน้ำลงอีก
มอง
กวดมากวดมา คุณครับกองเชียร์ครับ มา ปลาเด้อพี่น้องปลา นี่แหละครับ โดนๆนะครับขึ้นมาบ้านเดือนหนึ่งทีเดียวตัวหนึ่ง พูดขึ้นฟังเลยขึ้นฟังอะมี่ ฟัง แล้วปลาซิวมาห่วมกันครับ ปลาคอไปใส่เหมือนท่านเห็นปลาคอยักษ์ตัวเด้
ก็เห็นปลาคอย
อีโบบางนึงว่าขวดลงไป
พี่ เอาหน้าไป
เอาท่านในคำย้อนมันไม่อีจักสาที ไหลน้ำลงไปครับพี่น้อง พี่น้องปลาคอท่านพ่อจักโตอยู่ อันนี้เก็บหอยก็เก็บครับโอ้ยหอยจูบนี่ออม เอาเต้าหัวยังไงกันบ่ เอา เก็บหอยเก็บหอย มาเด้อแม่เอ้ยมาเก็บหอยน้ำพอเด้อนี่ มา อุ่นเปล่าเคียครับ ขวดเบิ้งบัวขวดเบิ้งขวดไปเป็นนาไหม ปลาดุกปลาดุกนี่พี่ปลาดุกปลาดุก นี่พี่น้อง ตัวแรกแห้งมันครับปลาดุกเอาวิ่งส่วนเอาเลย นี่ไหมเอาวิ่งแม่ส่วนไหม ปลาดุกปลาดุกเอาวิ่งส่วนเลย ปึ๊บ ได้ปะ ได้ปะโอ้ปลาดุกให้ปลาดุกหน้าคนว่าเสียงหุ้ยตลาดแซ่บเลยพี่น้อง ว่าน่ะโอ้ใจเย็นเด้อเพื่อนใจเย็นเด้อ ก้มหัวได้ก้มใจเย็นเด้อ ว่าสู้คือกันเด้อ ปลาดุกครับพี่น้อง โอ้โห ตาพ่อตัวหนึ่งครับดีใจเป็นไง เอาบ่มีอีกที ไปยังทางเทิงคือปล่อยปลาหรอทางเทิง โอ้ยพี่น้อง นี่แหละครับ มายามบ้านยามซวงครับ สาปลาสู้กันกินก็แซ่บพักวันนะพี่น้อง ห่วยเอาเหล้าไว้เด้อนั่นว่าเหล้าตัวหน่อย นี่ครับพี่น้องผลงานของเขาครับ เยี่ยโอ้ย เอาพี่ปลาซิวครับอาญะเยอะพี่ ต้องเอาเป็น ปลาคอครับ ใส่ไปเรื่อยๆ อันนี้ปลานิ่นใหญ่เห็นบ่นี่ โอ้มีหอนงูตัวนี้ ฮึบ แป๊บเว้ยเกิดเป็นเถือก เอาข้างหน้าพ่อมาเป็นทหารเกียนพี่น้องเอ้ย บกแล้วบัดเนี่ย บุ้ยแผนกเก็บหอยแล้วเรียกพวกมา
โอ้ยหน่อยๆเนี่ยแม่
เฮียหลายคักบักหอย
หอยหลายคักอีหลีเด้มันทำบ่หน่วยไง
นี่ละพ่อจูบดีๆ หูนี่ของแท้มาแล้วมาแล้ว
เอาแม่ปลาคอตัวมันดิ้น
นี่ เอาแม่โบจับแม่ อุ้ยนี่ละพี่น้องเอ้ยหมดสาครับเอ้ยหมดสานี่ละพี่น้องเอ้ยโอ้โห พูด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 ปะทูปะทูปะทู
ไล่มัน
โอ้โห
ไล่มันเมื่อยก่อน
ให้มันเหย่ากันที นั่นน่ะ
ให้มันเมื่อยก่อนบ่
นั่นเอา คนปลาซิวไหล ไปใส่ละ เฮ้ยเฮ้ยพ่วนมันจะเรียนอ้อมสายอีหลีติ โอ้โหหากันนะโอ้ย เอาโชคให้พี่ก่อนจะเพิ่งไป นี่
เจ้าของน้องครับมือนี้เจ้าของน้อง
เอานี่ละ
เทพเอ้ยนี่ใจตามมาแล้วน้องเด้อ
เอามาเฝ้ามาเฝ้ามาเอา
ไอ้มาเยี่ยมบ้านแล้วเนี่ย
ตัวแรก
ว่าจะพ่อไอ้ใต้เพิ่นเหรอ
ไป ขออีกจักหาตัวแน่นะรุ่นนี้ไหม เอาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ปลาซิวปลาซิวกันหลายครับ ต้องไปล่างออกครับถ้าในล่างออกเอาหวีงไปห้อนออก เออ อิหยังปลาไหลตัวนี้ปลาไหลปลาไหลจับแม่ปุ๊บนาน
เราก็จับอยู่ก็ฝีมือเลยวะ
โอ้ยเสี้ยนไฟยิ่งได้นี่
ฝีมือเลยวะ
เอออยู่ซื้อนาแข้งเล่าสิ ที่มาก่อนนาแข้งจะเป็นซื้อหักเราเพื่อนยกนาแข้งให้พ่อมันนี่ไหม โอ้ยอย่าว่าบ่เก็บเด้อ เอาได้สองตัวแล้วพี่น้อง มาแม่เสี้ยนปลาไหลเฮาผู้เฒ่ามาแทงแม่
จับ
เออ
ฟาดใส่ขาแข็ง
ปลาไหลอยู่ในหันละตื้มกันอัน บอกที่ปลารวยแนมเอาผู้ทางโน้นแนมเอา แม่นบ่ เออ เราว่าปลาคอใหญ่อยู่นี่พะนะ อุ้ยเลียวะไปแล้วเพื่อนไปแล้ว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 โอ้โห ทำนังในถ้ำวะนี่พี่น้อง ไปไสล่ะบัวมาแม่บัว พี่เฮา
มีครูมันนะ
เฮ้ยมันต้องมีครูตัว พวกนั่งอีกตัวหนึ่งพะนะแล้วว่า เอามันมีจากตัวผู้เฒ่าทานนี่สามเตี้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาได้แล้วสอง อันนี้ละตัวที่สองครับพี่น้องพวก
ฟังกันตมาก่อน
เฮ้ยเอา
เดียวก็ได้
เอา เพื่อนวางได้เพื่อนว่าที่จับมือเดียวได้อ่ะ เพื่อนอ่ะ
มือเดียวเลย
เพื่อนโอ้ยให้ก็บุญ80,000 อดสวานนะ เอ้ย
ตาสั่งมันไม่ได้ซ่อนเส้น
ต้นแล้วปลาก็บ่ได้ยำบ่ให้ปลาเขาห้อยได้พี่น้องนี่ เอา
โอ้ย
โอ้ย ใส่ เนี่ยจังมาแท่ง หายิงโบแล้วผู้เฒ่าเช่าว่าละวาละอีกตัวหนึ่งพะนะ
มันมีอยู่ดิ มันยังอยู่
เอา
ปลาดุกหลายตัวเด้
เออ เออต้นนาบงนุยพะนะ เอาถามแล้วผู้เล่า เชี่ยวชาญทางปลาครับ เออมาตกเศร้าไปเป็นนานบ่ เออลงมาลงมามาลงเลย เมียนอยู่ มาแม่
<laughs>
มันอยู่รอบบอกโบ้นี่หูนึง
ว่า
ต้นนามันสิตัวนึง
ส่วนเออมามาผู้เฒ่ามาก็ได้ตื้มกันให้ลูกหลานไปต้มดิ เอา เอาเริ่มแล้ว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 แม่นบ่แม่นบ่
ว่ามันหัวปลาคอ
นี่หยัง โอ้ยมันตัวคนไทย
ไอ้อ้วนหัวปลาคอ
ได้
ตีมันมึนแต่นั่น
อ๋อซ้ำนั่นก็เอาละ เอา นี่สามหัวมันเนี่ยแต่เฮ็ดห้านั่นบ่ พุ่นเด้ตัวหนึงพุ่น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  พุ่นปลาคอ เอานี่ละตัวที่สามแล้วว่ะ นี่มันตัวนี้ติ เอาแล้วว่าบ่แม่นพะนะเสียแล้ว เออนำหาอีก เอาพี่น้องได้แล้วครับนี่
ป้าปุ๋ย
จัดไปครับ
ไอ้ปุ๋ยได้ไหม
โอ้โห
เสียงงามแถวนี้
เพี่ย ปุ่นเสี้ยนทางนั้นว่ากูเอาบ่ได้แล้วว่าไปสูบน้ำออกได้เลยเห็นบ่นั่น ไป นี่เลี้ยตัวไหนอีกผู้เฒ่าเลี้ยทางไหนอีกบ่ เลี้ยทางไหนอีก
ว่ากันไปอีกก็มีหูนึง
เอาถามเราเบิ่งครับพี่น้อง
ฟาดกันไป
บ่ นี่บ่แถวนี้เห็นบ่ ต้มดีๆเด้อทางนี่
หรือว่าไงหัวบ่ขึ้น
ฮะ
โอ้ยดึงแหลมบ่ขึ้น
ตัวนี้เหรอตัวนี้ตัวอยู่ละอันนี้ละปุ้ย
ฮะ แถวนี้เห็นบ่
เครื่องกลางกับแหลมมึงกับแหลมอยู่นี่ละ
โอ้
นั่นปลาคอเนี่ย
นั่นมาอีกแล้วเอาแม่เพื่อนจับเอาแม่ จับเอาจับเอา
เอาไปเตะมันเล่น
โอ้ยเรานับตัวได้มาได้หลีว่ะ
หวยลงเนี่ย
โอ้ย
แล้วมาปล่อยไว้เถอะ
ตาเงือดอีหลีแต่ว่าสามตัวกับแม่นความเล่าอีหลีที่นี่ พี่น้อง ปลาไหลพร้อมงามแล้วครับ ปลาไหลหันเตีย ใส่โอ้ยตาลายเสียเดี๋ยวนี้
ไล่ตาไล่ตา
นี่พี่น้อง
ไอ้ปุ๋ยคือเก่า ปุ๋ยถื
แม่นความเล่าว่าอีหลีตัวนี้
แล้วถือกล่องแล้วก็ได้สุดตัว
โอ้ยแม่นความเล่าว่าอีหลีหมดไปผู้เฒ่าบ่นี่ หมดไป
ยังตัวพุ่นละ
โอ้
ยังตัวพุ่น
ยังตัวพุ่นเอาน้ำเสือบอีก
ไปตามหากันเรื่อย
ไปใช่ล่ะผู้กินขี้ต้มดิบไปทางไหนล่ะ ไป
แล้ว ปลาเซียว
<laughs> มึงดังเลยจี ไล่ไปไล่มาได้อีหลีพี่น้องบ้านเนี่ยเอาจับนะพี่จับจับนี่ล่ะเป็นความเล่าอีหลีจับ เอาแล้วครับ
โอ้ยไปใส่
บู เจ้าสีมาจะยอกเล่นหยัง
โอ้ยปลาซิวเทียม
โอ้
เดี๋ยวมาเนี่ย
เอา เอา
คุ้ม เป็นไงฮะข้อที่ตรงมา
โอ้ย
อยู่ใส่ปะเนี่ย
เออ
มันจะไปใส่
โอ
เอ้ย
้ <laughs> เอามานี่
พี่น้อง
หุ่นกองเกี้ยพี่น้อง โอ้ยเต็มคาราเบลข้างนอกเจ้าเนาะเอาพาขึ้นไปน้ำเลยล่ะคอยขี้เดียดากวะ
โอ้ย
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา เออ เอา แม่มซีนครับ เอาโอ้โห โอ้ยกองเขี้ยวทางคน <laughs> ตบมือสวดเลยพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดนั่น
ว้าตัวบักใหญ่กว่าหมูใหญ่กว่าหมู เอา ก่อน
ไป
เออเอาโอ้ยกองเขี้ยวไหมพี่น้อง
จำได้ไหมไปดักน้ำแน่
เอา ไว้ เอา หมดไปผู้เฒ่าหมดไปในสานี่ ยังยืนบ่
ยังอีกแล้ว
โอ้ แม่นบ่ เอาพี่น้องบ้านนี้
ไล่มานี่ไล่แล้วมาลองงาไหมเนี่ย
ไหลอีกกันบ่
ลองงาไหม
เอาเสียแล้ว พี่น้องบ้านนี้ ไปเบิ่งครับสรุปน้ำกัน พี่ออกเบิ่งกันได้ โอ้หลายตัวนี่
อยู่ใส่แล้วเนี่ยปอดเงี้ยงเนี่ย
ปลาดิ พวกน่ะ
อ๋อนะครับตัวนี้
ปลานิ่นไง โอ้ใส่ปลาไหลเฮาไดทางใดเปิดเบิ่งกันน่ะ
ปลาไหลเฮา
อะไรยักษ์ตัว
ปลาไหลปลาไหล
โอ้
ปลาเงี้ยงเนี่ย
ไปหลายตัวเติบตัวนี่
อันนี้ปลาไหลยังไง
อนาคอนดา
ปลาไหลโคก
นับเบิ่งกันได้ยังพี่ยักษ์ตัวปลาไหลนับเบิ่ง
หนึ่ง
เออ
สอง
เออ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอิ่ม
ถือว่าหมานครับพี่น้องมื้อนี้เอามื้อนี้ครับ EP 2ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อฮะติดตามผลงานตัวต่อไปสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องโชคดีความสุขหวัดดีครับ
สวัสดีครับผม
คุณมื้อนึงท่านคือจากสาอยู่คุณ